สไปโนซอรัสมีความหมายว่าสัตว์เลื้อยคลานที่มีกระโดง ถูกพบครั้งแรกในทะเลทรายซาฮาราของอียิปต์เมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ โดยนักบรรพชีวิทยาชาวบาวาเรียนนามเอิร์ลสโตเมอร์ โดยเข้าไปขุดค้นตามชายขอบทางด้านตะวันออกของระบบแม่น้ำโบราณ ซึ่งมีหินชั้นในแคมเบรียนก่อตัวเป็นพรมแดนด้านตะวันตก สไปโนซอรัสเป็นสัตว์กินเนื้อที่เดินด้วยสองขาเป็นหลัก ส่วนอาหารนั้นส่วนมากจะเป็นปลา มีจุดเด่นก็คือกระดูกสันหลังที่สูงเป็นแผ่นคล้ายใบเรือ เป็นรูปครึ่งวงรีมี สิบเอ็ด ชิ้น ชิ้นที่ยาวที่สุดมีขนาดความยาว หนึ่งจุดหกเก้า เมตร เนื่องจากถูกค้นพบฟอสซิลในอียิปต์ จึงสันนิษฐานได้เช่นนั้น กะโหลกมีจะงอยปากที่แคบเต็มไปด้วยฟันรูปกรวย มีหงอนคู่ขนาดเล็กอยู่เหนือตา แขนแข็งแกร่งมี สาม นิ้ว สามารถที่จะใช้อาวุธในการจับเหยื่อ และล่าเหยื่อได้ มีความสูงจากพื้นดินถึงสะโพกที่ สาม เมตร ความยาวตั้งแต่ปลายจมูกจรดปลายหางประมาณ สิบห้า เมตร ค้นพบฟอสซิลที่สมบูรณ์ที่ยาวที่สุด สิบห้า เมตร มีน้ำหนักประมาณ หกถึงสิบ ตัน อาศัยอยู่ในทวีปแอฟริกา มีชีวิตอยู่ในตอนกลางของยุคครีเทเชียส หรือเมื่อประมาณ หนึ่งร้อยถึงเก้าสิบเจ็ด ล้านปีที่แล้ว ในช่วงที่มันอาศัยอยู่ในยุคครีเทเชียสตอนกลาง คาคาโรดอนโทซอรัส ได้อาศัยอยู่ร่วมระบบนิเวศเดียวกันที่มีความยาวประมาณ สิบสาม เมตร และเป็นไดโนเสาร์ที่กินเนื้อขนาดใหญ่ และไม่ใช่คู่แข่งของสไปโนซอรัส และไดโนเสาร์กินเนื้อสกุลอื่นแต่อย่างใด สไปโนซอรัส เป็นไดโนเสาร์กินเนื้อที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของโลก มันมีญาติอย่าง ชูโคไมมัส บาริออนิกส์ ในปีคริสตศักราช สองพันสิบสี่ นิซ่า อิบราฮิม และพอล เซเรโน ได้เสนอทฤษฎีที่กล่าวว่า สไปโนซอรัส เป็นไดโนเสาร์ที่หากินอยู่ในน้ำเป็นหลัก โดยมีอาหารหลักก็คือปลาและสัตว์น้ำ ด้วยรูจมูกซึ่งตั้งอยู่บนกะโหลกค่อนมาทางดวงตาเพื่อช่วยในการหายใจ แม้ส่วนใหญ่หัวจะจมลงในน้ำ และลำตัวทรงกระบอกที่คล้ายโลมา และวาฬ ส่วนความหนาแน่นของซี่โครงและกระดูกที่แขนก็คล้ายคลึงกับกระดูกของพยูน ขาหลังที่สั่นน่าจะเหมาะกับการว่ายน้ำ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่มีกรงเล็บเท้าแบนๆ หลังที่มีความกว้างผังผืดที่เชื่อมต่อกันเหมือนตีนเป็ด อีกทั้งยังมีขากรรไกรที่ยาวเรียว ฟันรูปกรวยคล้ายกับฟันของจระเข้น่าจะใช้จับปลาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่วนหลุมตรงปลายจมูกปัจจุบันยังปรากฏให้เห็นในสัตว์จำพวกจระเข้และอัลลิเกเตอร์ อาจจะมีตัวรับความดันสำหรับตรวจจับอาหารในน้ำขุ่น โดยเชื่อว่าเมื่อล่าเหยื่อสไปโนซอรัสจะโน้มตัวไปข้างหน้าแล้วก็งับปลาด้วยปากที่ยาว และเชื่อว่าสไปโนซอรัสสามารถที่จะว่ายน้ำหาอาหารมากถึงร้อยละแปดสิบต่อวัน หลังจากที่มีการค้นพบขาหลังของสไปโนซอรัสในปี สองพันสิบสี่ พบว่าขาหลังของสไปโนซอรัสนั้นสั้น ยืนสองขาได้ลำบาก ต่างจากในภาพยนตร์เรื่อง Jurassic Park สาม และยังมีการพบว่าเท้าที่เป็นผังผืดเหมือนตีนเป็ดไม่เหมาะที่จะวิ่งไล่จับเหยื่อบนบกได้ ดังนั้นจึงคาดว่าใช้ในการว่ายน้ำมากกว่า กระโดงหลังของสไปโนซอรัส เดิมทีนักบรรพชีวินวิทยาได้สันนิษฐานว่าน่าจะใช้ในการปรับอุณหภูมิของร่างกายและใช้ในการทรงตัว จึงทำให้มันเป็นสัตว์ที่ตื่นตัวมาก แต่ในปี สองพันสิบสี่ นิซ่า อิบราฮิม และนักวิทยาศาสตร์ ได้ศึกษากระโดงอย่างละเอียดแล้วพบว่ากระโดงนั้นมีปริมาณหลอดเลือดน้อย จึงไม่สามารถที่จะใช้ในการปรับอุณหภูมิ จึงได้สันนิษฐานใหม่ว่ากระโดงน่าจะใช้สำหรับการดึงดูดเพศตรงข้าม หรือใช้ในการข่มขวัญไดโนเสาร์นักล่าสายพันธุ์อื่นๆ และได้มีการย้ายชิ้นส่วนกระโดงที่ยาวที่สุดไปไว้ช่วงท้าย เพื่อให้หางนั้นเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระ เป็นประโยชน์ในการว่ายน้ำ